วันนี้ผมคงจะมาพบกับราพันเซลนี่นะ เดี๋ยวนะ ที่ฉันมาเร็วเกินไปก็เหรอเนี่ย
ジャック、
แจ็ค
会いたかった。
คิดถึงจัง
ジャック、
อะ
大丈夫？
แจ็คเป็นไรหรือเปล่า โดนกระแทกแล้วใช่ไหมเนี่ย กะ
ラプンツェル。
ราพันเซล
勢いをつけて人に抱きついちゃダメだよ。
จะพุ่งชนใส่คนแบบนั้นไม่ได้นะ
攻撃みたいになっちゃうからね。
อาจจะทำให้ใครเจ็บก็ได้นะ
わかった。
เข้าใจแล้ว
攻撃しない。
งั้นไม่วิ่งพุ่งอีกแล้ว
えへへ。
เฮ้เฮ้เฮ้
ラプンツェルね。
ราพันเซลน่ะ
ジャックに会えるのすごく楽しみだったんだ。
ตั้งตารอที่ได้พบกับแจ็คไม่ไหวแล้วน่ะ
お互い今はまだ忙しいもんね。
นั่นสินะ
最近はどう？
แต่ว่าทุกอย่างแทบจะหยุดไม่อยู่เลย พักหลังนี้เป็นไงบ้างอะ
いろんなことしてるよ。
หลายๆอย่างเลย
お手伝いとか勉強とか。
ฉันน่ะช่วยได้เยอะแถมยังศึกษาอีกด้วย
こないだもね、
วันก่อนนะที่ฉันได้
グレーと一緒に地質とか水質とか調べに行ったんだよ。
ฉันได้เรียนอะไรจากเกรเทลเยอะแยะเลยนะ คุณภาพของน้ำกับภูมิวิทยาอะไรกับเกตี้น่ะ
地質と水質の調査か。
ภู
ラプンツェルがグレーテルの手伝いをするなんて、
มิวิทยากับคุณภาพน้ำนั่นเหรอเนี่ย
仲良くやれてるみたいでよかったね。
ดีใจจริงเลยนะที่แบบว่าเกรเทลคอยดูแลให้น่ะ
あとね、
แล้วก็นะ
ツーに洋裁習ってるよ。
สุก็สอนฉันตัดเย็บ
白雪とシンデレラも一緒なんだよ。
กับชิรากิแล้วก็ซินเดอเรลล่าด้วยอ่ะ
洋裁もやってるんだ。
อ๋อเธอตัดเย็บด้วยเหรอเนี่ย
確かにツーはそういうの得意だから、先生役にぴったりだね。
โอสุน่ะรู้วิธีที่จะแบบว่าตัดเย็บนะ เพราะนี่คือน่าจะเป็นอาจารย์ที่ดีแล้วแหละ
あとね、あとね、
เอาแล้วก็นะแล้วก็นะ
クララのとこでネジ回したよ。
เล่นอุปกรณ์ที่คาร่าด้วยนะ
紐でギューって縛ったり、ブワーってやつ、
ก็พยายามที่จะแบบว่าปึ๊บ
メルと一緒に運んだりしたの。
แล้วก็ปวากาพามน่ะ ฟังดูอันตรายนะ แต่อย่างน้อยนี่เธอก็ช่วยนะ
ラプンツェルは手伝いができて偉いな。
นะ
しかも勉強までしてるなんて。
ราพันเซลนี่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรยุ่งๆมากเลยนะเนี่ย แถมยังศึกษาด้วยนะ
グレーとミコに教わってる。シラも一緒。
เกรเทลกับมิโกะคอยสอนฉันน่ะ จิร่าเองก็เป็นนักเรียนของฉันด้วยเหมือนกันนะ
ラプンツェルね、足し算と引き算と掛け算できるんだよ。
ราพันเซลน่ะ
今は割り算やってる。
รู้วิธีบวกกับวิธีลบแล้วต่อไปก็วิธีหาร
へえ、
เอ๋
それはすごいね。
สุดยอดไปเลยนะ
勉強は楽しい？
ชอบเรียนงั้นเหรอ
うん、
เออ
知らないこと知るのワクワクする。
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนี่ตื่นเต้นมากเลย เกรเทลเตือนฉันนี่นะว่าฝรั่งวันนี้นี่ราพันเซลกับชิระนี่เป็นผู้ที่แบบว่าเรียนรู้เร็วน่ะ แต่ว่าเหมือนพรสวรรค์เลยนะที่แบบว่าในที่สุดนี่เราก็ได้มีโรงเรียนกันจริงๆเลยอะแบบว่าพวกเราเองก็แบบว่าอยู่เกรดหลังเหมือนกันนั่นน่ะ
今、ラプンツェルがこんなに楽しいのはジャックのおかげ。
เหตุผลที่แบบว่าราพันเซลได้สนุกแบบนี้เพราะแจ็คเลยนะ
え、
เอ๊ะ
僕の？
ผมเหรอ
いっぱい考えたんだ。
คิดมาตลอดเลย
最初にジャックと会ってお菓子くれたでしょ。
จำได้ไหมตอนที่ให้ขนมตอนที่เราพบกันครั้งแรกน่ะ
ジャックにお菓子もらってみんなと仲良くなって
หลังจากนั้นราพันเซลก็ได้พบกับคนอื่น
今のラプンツェルになったの。
และตอนนี้นี่พวกเขาก็เป็นเพื่อนของราพันเซลกันทั้งหมด
だから
เพราะงั้น
ありがとうジャック。
ขอบคุณนะแจ็ค
ラプンツェル、
ราพันเซล
こんなに成長して。
เติบโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแต่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นี่เป็นคนที่ดุร้ายนะที่เราพบกันครั้งแรกนี่มันแบบสุดยอดมากเลยเนี่ย จริงพบกันครั้งแรกนี่มันก็จะขู่กันอยู่แล้วนะ เราควรจะขอบคุณเธอนะในตอนนั้นน่ะโชคชะตานี่นำพาให้พวกเรามาเจอกันจริงๆ
ズーに恩返しって教わったよ。だからね、ラプンツェルもジャックに恩返しするの。
ออสซูเองก็สอนราพันเซลเหมือนกันว่านี่คืออะไรเพราะงั้นนี่คือ ราพันเซลเป็นหนี้แจ็คจริง
恩返し？
ๆนี่เหรอ
別にしなくていいんだよ。
ไม่ต้องแบบนั้นก็ได้นะ
ううん、する。
อยากอะ
ラプンツェル、お礼にジャックのお嫁さんになる。
เพราะงั้นราพันเซลอย่าตอบแทนด้วยการเป็นภรรยาของแจ็ค
お嫁さん？
ภรรยาเหรอ เดี๋ยวอยู่ๆก็เอานอร์เวย์มากเลยเนี่ยแบบว่านี่พวกเขาสอนอะไรเธอกันแน่เนี่ย ไม่นะอาจจะเป็นแต่ว่า เวลาแบบนี้นี่ที่แบบว่าเธอแต่ว่านี่ก็เหมือนกับตอนที่แบบว่าเธออยากจะมีลูกกับผมนะอย่างน้อยนี่เธอก็น่าจะคาดคิดได้แล้วนะครั้งเนี้ยน่ะ
<laughs> お嫁さんか。
<chuckles> ภรรยางั้นเหรอ
ううん。
อืม
カップル成立？
หมายความว่าพวกเราเป็นคู่กันแล้วงั้นเหรอ
それはまだ先にしよう。
ทำไมไม่คุยเรื่องนี้กันทีหลังล่ะ
ラプンツェルはこれからいろんな人に会って、いろんなことを考えると思うんだ。
คิดว่าพวกเราคงจะมีอะไรหลายอย่างที่ต้องอาศัยอยู่อะนะหลายๆอย่างด้วย
お嫁さんのことはまた大人になってから考えようね。
เรื่องนั้นน่ะเอาไว้ค่อยคุยกันเมื่อเวลามาถึงดีกว่านะ
まあ、
อ๋อ
わかった。
เข้าใจแล้ว
大人になったら考える。
ถ้าถึงเวลานั้นจะรอแล้วกันนะ <chuckles> ไม่ได้หรอกเดี๋ยว FBI บุก <chuckles> โอ้ยเกือบไปแล้วสิ เชื่อว่าเธอต้องเป็น คนที่ทำให้แบบว่าสามีความสุขแน่นอนน่ะ
ジャック、
แจ็ค
どうしたの？
มีอะไรเหรอ
考え事？
คิดอะไรเหรอ
あ、いや、なんでもないよ。
เออเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก
じゃあ一緒に歩こ
งั้น ไปเดินด้วยกันเถอะ
う。海が綺麗で地面が砂で
ทะเลน่ะสวยงามมากเลยนะ
面白そう。
ทรายเองก็ด้วยน่ะ สนุกแน่
行こう行こう。
ๆก็
うん、
เออ
行こうか。
ไปกันเถอะ
わーい、
ไป
海だ。
ทะเล สุดโลลี
<laughs> ラプンツェル嬉しそうだね。
แหมราพันเซลนี่ดูมีความสุขจริงๆเลยนะ
だってジャックと遊びに来たんだもん。
ก็
すっごく嬉しいよ。
อุตส่าห์ได้มาเล่นกับแจ็คแล้วน่ะ มีความสุขมากเลย
早く海に入ろう、海。
รีบลงทะเลกันดีกว่านะ
いやっほー。
ลงทะเล ยาฮู
ちょっと待った。
เดี๋ยวก่อน เอ๊ะอะไรเง่า
何？
海に入る前に、まずは準備運動しなきゃ。
ก่อนที่จะลงทะเลน่ะ ก่อนอื่นเลยอบอุ่นร่างกายก่อน
そんなのめんどくさ
เฮ้ยยุ่งยากจุกจิก
い。早く海入りたいよ。
อยากจะลงน้ำ
ダーメ。
ได้ได้
ちゃんと準備運動してからじゃないと
ต้องยืดเส้นยืดสายให้ดีไม่งั้นพวกเราจะไม่เล่นน้ำกัน
海で遊ばせないからね。
ブー、
เออ
わかった。
เข้าใจแล้ว
そういえば
แต่ว่าไป
ニコも言ってたし。
นิโกะเองก็พูดเหมือนกันเลย <laughs> ไม่ได้หรอก เดี๋ยวไม่ยืดเส้นยืดสายเดี๋ยวตะคริวแดก
ミコさんが？
คุณมิโกะเหรอ
急に冷たい水に入ると血圧が上がって心臓や筋肉の負担になるからダメって。
ก็บอกว่าที่หนาวหนาวจะทำให้ความดันเลือดสูงเครียดต่อหัวใจไม่ดีน่ะ ถึงแม้ว่าบางทีนี่เธออาจจะพูดบางทีก็ไม่ค่อยถูกนะ แต่ว่าเธอนี่รู้สึกว่าเหมือนจะดีขึ้นนะเนี่ย ราพันเซลนี่ก็แบบว่าเต็มไปด้วยความรู้นะเนี่ย เธอนี่แบบว่าดาราจริงๆ อย่างกับว่าเธอพยายามจะแบบว่าเติมเต็มช่องว่างหรืออะไรบางอย่างนี่แหละ ในอดีตนี่ไม่มีเวลาที่แบบว่าจะศึกษา ไม่มีเวลาที่แบบจะเรียนรู้เลยนะดูเหมือนว่าเธอจะมีเวลาทั้งหมดเลยภูมิใจตัวเธอจริงๆราพันเซล
ラプンツェル、勉強が楽しいって言ってたよね。
เหมือนฉันได้ยินว่าเธอสนุกกับการเรียนใช่ไหม
うん、
อา
楽しいよ。
สนุกมากเลย
でもでも
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่า แต่อะไรอ่ะ
ジャックといる方がもっと楽しい。
ได้อยู่กับแจ็คน่ะสนุกกว่าเดิมอีก
<laughs>
<laughs>
僕もラプンツェルといるのは楽しいよ。
ผมเองก็สนุกเหมือนกันนะ ได้อยู่กับราพันเซลน่ะ
本当？
จริงเหรอ โอ้ โลลิเอลโลโปยโอ้โห แทบจะเห็นขอบนมโลลีเลยไม่ต้องมาเรียก FBI พวกกูเลยนะไอ้พวกในคอมเมนต์เนี่ยไม่ต้องเลยนะแล้วก็อย่างหนึ่งนี่ของเรานะเราไม่แบ่งให้
本当だよ。
จริงสิ จริง คือแล้วก็อย่างหนึ่งเด็กเขาจะตะคุ่มเรานะเราไม่ได้เป็นสายลุกพวกนี้คือไม่
ん？何？
อะไรอ่ะ
今日のラプンツェル、いつもと違うよ。
วันนี้น่ะ ราพันเซลน่ะแตกต่างจากเมื่อก่อนนะ
え？
เอ๊ะ
水着
ชุดว่ายน้ำอ่ะคิดว่าไง
どう？
え？
เอ๊ะ <laughs> เหวอเลยสิแจ๊กู
おお、
อ๋อ
そうだよね。
นั่นสินะ
水着だね。
ชุดว่ายน้ำสินะ
似合ってるよ。
ดูน่ารักมากเลย ไม่คิดเลยเนี่ยว่าราพันเซลจะใส่ใจกับเรื่องรูปร่างของเธอขนาดนี้เนี่ย ปกตินี่จะสนใจแต่ผมนะแต่นี่คือสนใจเรื่องก็นะคิดว่าเริ่มจะแบบ lady เต็มตัวนะ
そんなこと聞くなんて突然どうしたの？
แต่อย่างว่าเราอยู่ถามมานี่มีอะไรเหรอเนี่ย
シラに言われたの。
ศิลาพูดออกมาน่ะ
あんた、ジャックから女の子として見られてないのよって。
ว่าแจ็คน่ะไม่คิดว่าราพันเซลเป็นเด็กผู้หญิงเลยสักนิดนึงอ่ะ
そしたら、なんでかわかんないけど、
แต่ไม่รู้ยังไงดี
ちょっと、しょぼんってなっちゃった。
มันรู้สึกเศร้าไงไม่รู้สิ โอ้ แต่อย่างว่าแหละไอ้เหี้ย
ねえ、
นี่
ジャック、
แจ็ค
そうなの？
คิดอย่างนั้นเหรอ
ラプンツェルのこと、女の子として見てないの？
ไม่มองราพันเซลเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมั่งเลยเหรอ lady อย่างนั้นเหรอเนี่ยเธอน่ารักนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่เห็นเธอแบบนั้นเลยนะ
うーん、そうだな。
น่าสินะ
女の子というより、可愛い妹みたいな。
ไม่ค่อยดูเป็นสตรีแต่เหมือนเป็นน้องสาวซะมากกว่านะ โอ้โหน้องเศร้าแล้ว ตายแล้ว
大きくなったら綺麗な女の人になりそうだなと思うよ。
แต่คิดว่าพอเธออายุขึ้นมานี่เธออาจจะเป็นแบบว่าผู้หญิงที่งดงามก็ได้นะ
大きくなったら？今はダメ？
ตอนที่โตขึ้นเหรอตอนนี้ไม่ได้เหรอไม่ได้เดี๋ยว FBI จับคอมเมนต์มึงเล่นกูอยู่เนี่ย
じゃあ、あと数年経ったら。
งั้นเอาไว้ปีหลังจากนั้นดีกว่านะ
あと何年かして、ラプンツェルが大きくなった時、
หลังจากนั้นนี่ลำเซลอาจจะโตขึ้นนิดหน่อยก็ได้นะ
また同じ質問をしてくれたら、その時はちゃんと答えるよ。
หลังจากนั้นนี่เดี๋ยวแบบว่าให้คำตอบอีกทีแล้วกัน
ラプンツェルが
ตอนที่ลาเบนเซล
大きくなったら。
เติบโตขึ้น โอ้ยอาจจะหลีกเลี่ยงคำถามนะแต่ว่าดีกว่าสำหรับพวกเรานะถ้าแบบจะรอกันอีกสักหน่อยนะ แต่ว่าราพันเซลนี่อาจจะลืมเรื่องนี้ไปก็ได้อีกอย่างหนึ่งนี่เธอจะหาใครที่เหมาะกว่าก็ได้นะเฮ้ยมันมีใครเหมาะแล้วไอ้เหี้ย มือคิดไปได้ อืม
わかった。
เข้าใจแล้ว
ラプンツェルが大きくなるまで待つ。
จนกว่าราพันเซลจะเติบโตขึ้นจะรอ เป็นปกตินี่คือแบบงอนไปแล้วนะเนี่ยเอาจริง เป็นตาปกติที่งองแงไปแล้วนะ
その代わり、それまで毎年一緒に海に来ようね。
แต่ว่าเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนสัญญากับฉันนะว่าจะมาทะเลด้วยกันทุกๆปีน่ะนะ
いいよ。
ได้สิ
毎年来よう。
ทุกปีเลยนะ
やったー。
อย่าตา
ジャック大好き。
แจ็ครักที่สุดเลย <laughs> อยากรู้เรื่องเลยว่าเธอหมายถึงอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันว่าเธอได้ยินผมพูดหรือเปล่านะ โอเค วันย่านสารสู่กันไปโอ้เดี๋ยวนะ อันนี้ประโยคเปลี่ยนไว้ปีแห่งแห่งว่ายังบาปนี่เหมือนดอกผลผลไม้และก็ได้เข้าสู่ยุคของความสงบสุขยุคใหม่
ボロボロの教会。ジャックはなんでラプンツェルをこんなところに呼び出したんだろう。
Boy, that escalated quickly. I mean, that really got out of hand fast.
โอ้ เย็ดแค่ ราพันเซลร่างโต โอ้โห โตแต่โตโตแล้วก็โตโอ้โห เย็ดแค่ โอ้ เนี่ย นี่โอ้โหอารมณ์โอเน่จังเลยนะเนี่ยเอาจริงๆโอ้โหลูกโอ้โหสภาพนะโบสถ์ร้างๆเหรอเนี่ยทำไมแจ็คถึงเรียกฉันมาที่นี่น่ะ
今日はジャックと付き合い始めて1周年の大事な日だから、もっと綺麗な場所に呼び出してほしかったのに。
แจ็คกับฉันก็พบกันมาได้กันสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเขาน่าจะเฉลิมฉลองกันสักหน่อยนะ
もしかして
หรือบางที
この教会で探検ごっこしようって誘ってくれたとか？
เวลาแบบนี้นี่
ラプンツェルも
อยากจะสำรวจอะไรเล่นๆหรือเปล่านะ
もう子供じゃないんだけどな。
ราพันเซลก็ไม่ใช่เด็กอีกแล้วนะที่ผ่านกี่ปีวะเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้โหสภาพ คนอื่นนี่แค่ไม่กี่ปีนี่กี่ปีเนี่ยประเด็นคือเกมแม่งไม่มีอายุบอกเลยนะประเด็น
でも
แต่ว่า
ジャックと一緒なら子供みたいに遊ぶのも楽しいかも。
ถ้ากับแจ็คแล้วก็
<laughs>
จะเล่นเป็นเด็กแบบได้ยังทั้งวันได้เลยนะ <laughs>
ジャックにアプローチするようになってからもう何年経ったんだろう。
อยากรู้จังเลยว่ากี่ปีแล้วนะตั้งแต่ที่แจ็คกับชานี่เริ่มออกเดทเริ่มคบกันน่ะ
子供の頃は全然相手にされなかったな。
เขาไม่เคยคิดจะเข้าหาฉันเลยตอนที่ฉันยังเป็นเด็กน่ะโอ้โหไม่ได้เลย FBI
それが今では
แต่ตอนนี้
ジャックの方からデートに誘ってくれるようになったんだから大進歩だよね。
แจ็คนี่เป็นคนที่แบบว่าคิดเรื่องแผนการออกเดทแล้วเนี่ยถือว่าก้าวหนึ่งเลยนะ
ジャック、
แจ็ค
今会いに行くよ。
ตอนนี้จะไปหาแล้วนะ เฮีย โอ้โห
来たな、ラプンツェル。
มาแล้วสินะ ลาบันเซล โอ้เสียดายนะ ได้เห็นแค่ฉากนี้ฉากเดียวเหรอวะเนี่ย โอ้โห
待ってたよ。
กำลังรออยู่เลยนะ ว่าแต่อย่างว่าแหละพวกเธอนี่อายุไม่ขึ้นกันมากเลยแล้วไงวะเนี่ย โอ้โห หน้าไม่เปลี่ยนไปเลย
あれ、
เอาเนี่ย
ジャックは
แจ็คล่ะ
ズーと人魚だけ？
แค่สู่กับงินโยนเองเหรอ
その質問の答えは後だ。
คำตอบนั้นเอาไว้ถามที่หลังนะ
ラプちゃん、目隠しするね。
รับจัง เดี๋ยวจะปิดตานะ
お、
อะ อะ เนี่ยแม่งดูสภาพแบบ โตขึ้นกว่าแบบสองคนนั้นอีกอะ
くすぐったいよ。
เฮ้ย จักรจีนะ
何これ、
อะไรกันน่ะ
新しい遊び？
เล่นอะไรกันเหรอ
まあ、そんなところだ。
เออ อะไรประมาณนั้นน่ะ
おとなしくしていてくれよ。
ช่วยนั่งอยู่นิ่งหน่อยนะ
はーい。
อ่า
ラプちゃんお利口さん。おかげでやりやすいよ。
แหม แรปจังเด็กดีจริงๆเลยเนี่ย นี่น่าจะราบรื่นเลยนะ
お利口さんって、
เด็กดีงั้นเหรอ
ラプンツェル、もうそんな子供じゃないのにな。
ลาบันเซลไม่ใช่เด็กแล้วนะ
さあ、できたぞ。
เอาแหละเสร็จแล้ว
似合うじゃないか。
ดูเหมาะกันมากเลยนี่ไม่ใช่เหรอ โอ้โห จะว่าไปเพิ่งสังเกตนะดอกไม้แต่ละคนนี่เปลี่ยนไปด้วยเนี่ย นี่ไม่ได้สังเกตเลยเนี่ย สังเกตแต่ โอ้โหชุดเดรสกับหน้าตาที่แบบว่างดงามของแต่ละคน เนี่ยแต่แบบโอ้โห ไม่ได้คาดคิดเลยเนี่ยลาบันเซลแบบเวอร์ชั่นร่างโตแบบ เนี่ยโตยิ่งกว่าโตอีกอะ โตเบิ่มเบิ่มคือลือ โอ้โห แล้วเย็ดเด้เหี้ยชุดแต่งงานขาวกับผมบลอนทอง โอ้โห โอ้ยตายแล้วแม่งเลย
ほんと、素敵だね。
งดงามมากเลย
わあ、ドレスだ。
ชุดเดรส
こんなの初めて着たよ。
เพิ่งจะเคยแต่งชุดนี้เลยนะเนี่ย
さて、
เอาละ
支度は整った。
ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
あとはあいつに任せよう。
ที่เหลือก็ให้หมอนั่นจัดการแล้วกัน
ラプちゃん、お幸せにね。
แป๊บจัง ยินดีด้วยนะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
<clears throat>
<coughs>
あー、ラプンツェル。
ลาบันเซล หน้ามึงไม่เปลี่ยนไปเลยนะไอ้เหี้ย <laughs> ลาบันเซลไม่เปลี่ยนอยู่คนเดียว นี่คือขี้เกียจงบหรืออะไร
あ、
อ่ะ
ジャック、
แจ็ค
いつもと違う格好してる。
วันนี้ใส่ชุดแปลกกว่าปกตินะเนี่ย
ラプンツェルもなんだ。見て見て、
ลาบันเซลก็เหมือนกันนะ
ドレス着せてもらったの。
นี่ดูสิดูสิ
綺麗？
พวกเขาใส่ชุดเดรสให้ฉันด้วยนะ แต่ว่า สวยงามไหม
うん。すごく綺麗だよ。それに、大人っぽくて。
งดงามมากเลยนะ แถมยังแบบว่ามีความเป็นสตรีด้วย
いや、もう本当に大人になったのか。
ไม่สิ พวกเราก็รู้จักกันมาเป็นเวลาเป็นปีแล้วนะ
君と出会ってから何年も経つもんね。
เธอนี่กลายเป็นผู้หญิงเต็มตัวไปแล้วนะ
う
เออ
ん、いろんなことがあったね。
หลายอย่างเกิดขึ้นมากเลย
覚えてる？
จำได้หรือเปล่าน่ะ
初めて会った頃の君は、そりゃあもうすごい野生児で、僕も非常食扱いされたっけ。
ตอนที่แบบว่าครั้งแรกที่เราได้พบกันนี่เธอแบบว่าอยากจะกินฉันนักหนามากเลยนะ <laughs>
うん、
เออ
覚えてるけど。
ก็จำได้หรอกนะ
子供が欲しいってせっつかれた時もあったね。
แต่ยังบอกอีกด้วยว่าอยากจะมีลูกกับผมน่ะ
あ、
อ่ะ
あれはリビドーだから仕方ないの。
นั่นมันบอสลิบิโดของฉันนี่มันช่วยไม่ได้นี่
意味もよくわかってなかったし。
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นฉันพูดอะไรออกมาน่ะก็สรุปเป็นบอสลิบิโดเหรอเนี่ยความอยากที่อยากจะมีลูกเนี่ยโอ้โห เออแต่พอนางโตขึ้นแล้วก็แบบไม่มีแบบบอสลิบิโดมาแบบเป็นติดเปอร์แล้วนี่เออนางก็เขินเหมือนกันนะเนี่ยเออเอาจริงๆ จะประโยค เขินเหมือนกันตอนเด็กพูดอะไรออกมายังไม่รู้เลยอะเออมันก็จริงเหมือนกันนะสมัยเด็กเอาอาจจะพูดอะไรไปไม่รู้แต่พอแบบโตขึ้นมาแล้วมันนึกได้นี่มันก็อายเหมือนกันนะเออ
今思えばかな
ออกมาคิดดูแล้วนี่
り恥ずかしいこと言ってたんだな。
มันน่าอายมากเลยนะ <laughs>
<laughs> まあ
ก็นะ
若気の至りってことで。
มันแบบวันเก่าๆอะนะ
<laughs>
<laughs>
今も十分若いのに君がそれを言うなんてね。
ก็นะเรามีเรื่องอดีตอะไรที่แบบว่าพวกเราละอายกันมากเลยนะ
君の子供らしい無邪気さには、みんなが暗くなりがちな時に何度も救われたな。
พฤติกรรมที่อิสระของเธอนี่นั่นนะที่แบบว่าบางทีก็ให้พวกเรามีร่างลำบากบ้างอะ
ラプンツェルがいるだけでみんなが自然と笑顔になるんだ。
เธอน่ะคอยเติมเต็มรอยยิ้มให้กับทุกคนทุกที่เลยแหละ
成長した今も君のそういうところは変わってないね。
ถึงแม้ว่าจะเติบโตขึ้นแล้วแต่คิดว่าส่วนหนึ่งของเธอตรงนั้นนี่แหละที่ไม่เปลี่ยนไปเลย
<laughs>
<laughs>
そうかな。
คิดอย่างนั้นเหรอ
ちょっと照れるな。
แหมแจ็คทำให้ฉันเขินแล้วนะ เออเย้ย lady เต็มตัวจริง
その昔は僕も散々君のことを子供扱いしたけど、
เริ่มแบบเขาเรียกไงความคิดเด็กๆตอนนี้แบบเป็นความคิดแบบ lady มากเลยอะ
もう立派な大人の女性になったわけで。
ก็รู้อยู่หรอกว่าตอนนั้นนี่ปฏิเสธอะไรไปเยอะมากแต่ว่า ผมเองก็เติบโตเหมือนกันนะ
君にアプローチしてもらってるうちに、妹みたいな感覚からだんだん異性として意識してしまって。うん。
แต่ว่าเธอไม่เคยยอมแพ้ที่จะสารภาพรักกับผมเลยในตอนแรกที่ผมคิดอยากเป็นน้องสาวแต่ตอนนี้นี่ผมก็ได้กลายเป็นผู้ชายอย่างเต็มตัวจนถึงวันนี้ เอาละโอกาสของนายแล้วอย่าลังเลพูดกับเธอดังๆชัดๆไปเลย
好きだよ、ラプンツェル。
ผมรักคุณนะราพันเซล
僕と
ช่วย
結婚してくれないかな。
แต่งงานกับผมได้ไหมครับ เออ
本当に？
จริงเหรอ
僕にこの手の冗談は言えないって君もよく知ってるでしょ。
เธอก็น่าจะรู้นี่นะว่าเรื่องแบบนี้น่ะผมไม่ล้อเล่นเด็ดขาดอะเออเอาจริงเรื่องแบบนี้นี่มันใครจะไปล้อเล่นไว้เหี้ยเอ้ย
ど
เออเออ
うしよう。
ไงดีอะ
びっくりした。
ตกนี่มันช็อกมากเลยแต่ว่า
でもすごい嬉しい。
แต่รู้สึกมีความสุขจริงๆเลย
あのね、
แต่ว่านะ
ラプンツェルはちっちゃい頃からジャックといるのが楽しくて、ジャックのこと好き、ずっと一緒にいたいって思ってたの。
แจ็ครู้อะไรไหมแต่ว่าตอนที่ยังเป็นเด็กน่ะได้ใช้เวลาร่วมกันแต่ว่าก็ได้ตกหลุมรักกันครั้งแรก แล้วก็อยากอยู่ด้วยกันตลอดไปแบบนี้น่ะ
昔は子供扱いして全然相手にしてくれないから辛くてムカムカしちゃった時期あったけど、
ตอนที่ยังเป็นเด็กน่ะฉันรู้สึกเจ็บเหมือนกันนะที่แบบว่าแจ็คไม่เคยมองฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลยน่ะมันตอนนั้นทำให้ฉันสับสนมากเลย
今はジャックも同じ気持ちってことだよね。 <laughs> やったー。
แต่ว่า ได้ยินแล้วนะว่าแจ็คเองก็รู้สึกเหมือนกันน่ะยัตตา
まさかこんな長い間思い続けてくれるなんて思わなかったよ。
ไม่คิดเลยว่าผ่านหลายปีแล้วแต่เธอยังจำได้อะนะ เฮ้
ラプンツェルに二言はないんだもん。
ลาวันเซลจะลืมได้ไงกันล่ะ
ジャックと出会ってから
ตั้งแต่ที่เราได้พบกัน
いろんな知識や常識を身につけたけど、やっぱりジャックのこと好きで
ตาฉันก็ได้เปิดกว้าง
一緒にいたいって気持ちは変わらなかったよ。
ได้เรียนรู้เลยเหมือนกัน ฉันก็รักแจ็คเหมือนกันแต่อย่างว่าแต่ความรู้สึกของฉันน่ะก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
ラプンツェル、
ลาพันเซล
改めて言うよ。
ขอพูดอีกครั้งนะ
僕と家族になってほしいんだ。
แต่ว่าช่วยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวผมด้วยเถอะ
ラプンツェルもジャックと家族になりたい。
ลาพันเซลเองก็อยากจะเริ่ม
ジャックと子供作りたい。
ครอบครัวกับแจ็คเลยเหมือนกันอยากได้ลูกเลย
どうやったら子供ができるか今はちゃんと知ってるよ。
ถึงแม้ว่าตอนนี้นี่ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไร
ラプンツェル？
ลาพันเซล ตายสิเธอนี่มัน <laughs> หนีไม่ได้แล้วเออเป็น lady เต็มตัวแล้วมึงสัญญาเขาไปแล้วเออรอบนี้มึงได้ลูกจริงๆแล้ว
子供のことはまたおいおい考えるとして、
เรื่องมีลูกนี่อย่าเพิ่งรีบก็ได้นะ
最初は僕たち二人で。
ทำไมพวกเราไม่แบบว่าสนุกกับชีวิตของพวกเราไปก่อนนะ
うん、
เออ
家族になる。
ได้เป็นครอบครัว
ラプンツェルはいつも元気で、
แต่มันเซลนี่ร่าเริงตลอดเลยนะเนี่ย
僕を明るく照らしてくれる。
ไม่เคยทำให้ผมนี่ประหลาดใจเลยนะเนี่ย
君がいれば僕はずっと笑顔でいられるよ。
それは逆だよ。
ผิดแล้วนะแจ็ค
ジャックがいるからラプンツェルはいつも笑顔でいられるんだよ。
เป็นแจ็คต่างหากล่ะที่คอยแบบว่าชี้แสงและความสนุกอย่างนี้ให้ฉันน่ะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
愛してるよ、ラプンツェル。
รักเธอนะ ราพันเซล
ラプンツェルも
ราพันเซลเอง
ジャックのこと愛してる。
ก็รักแจ็คเหมือนกัน
愛は喜び決して見えないけれどいつだ。